สวัสดีครับ ผมนนท์นะครับ ผมมาฟังข่าวลิเวอร์พูลประจำวันนี้กันนะครับ หากถูกใจคลิปและ channel ช่องนี้ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตาม เพื่อเป็นกำลังใจให้กันด้วยนะครับ ดูเหมือนว่าช่วงนี้แอปแดงนะครับ จะลดการมองเห็นช่องเชียร์ลิเวอร์พูลอีกครั้งแล้วนะครับ เพราะฉะนั้นแล้วนะครับ เพื่อนๆชาวลิเวอร์พูลทุกท่านนะครับ อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจนะครับ และเพิ่มพลังการมองเห็นให้กับ channel เล็กๆช่องนี้ด้วยนะครับ ฝากด้วยนะครับผมขอบคุณครับ มาเริ่มต้นประเด็นแรกในคลิปวันนี้นะครับ ด้วยโปรแกรมการแข่งขันนัดต่อไปของทีมลิเวอร์พูลนะครับ โปรแกรมการแข่งขันนัดต่อไปของทีมลิเวอร์พูลก็จะเป็นรายการคาราบาวคัพนะครับ โดยลิเวอร์พูลนะครับจะลงแข่งกับทีมเวสต์แฮมที่สนามแอนฟิลด์ในช่วงคืนวันพุธนี้นะครับ หรือตรงกันกับช่วงเช้าวันพฤหัสบดีที่ ยี่สิบหก กันยายนเวลาตีสองนะครับลิเวอร์พูลก็จะลงแข่งกับทีมเวสต์แฮมนะครับ คาดว่าทางอาร์เนอร์สล็อตนะครับจะมีการหมุนเวียนนักเตะหลายคนและหลายตำแหน่งเลยนะครับ ที่จะได้ลงเล่นในเกมนี้นะครับ มาดูกันนะครับว่าเฟเดริโก เคียซ่านะครับจะได้รับโอกาสลงเล่นในเกมนี้แบบเต็มๆ เก้าสิบ นาทีหรือไม่ในช่วงคืนวันพุธนี้นะครับ ก็อย่าลืมกันนะครับลิเวอร์พูลลงแข่งกับทีมเวสต์แฮมในช่วงคืนวันพุธนี้นะครับ หรือตรงกันกับช่วงวันพฤหัสบดีเวลาตีสองนะครับผม ประเด็นต่อมานะครับ มาดูเรื่องราวดราม่าที่เกิดขึ้นกับนักเตะลิเวอร์พูลกันนะครับ เมื่อคืนนะครับก็มีเหตุการณ์ที่ไม่ควรเกิดขึ้นนะครับ เกิดขึ้นกับนักเตะลิเวอร์พูลนะครับ หลังโอเวน เบ็คนักเตะดาวรุ่งวัย ยี่สิบสอง ปีของทีมลิเวอร์พูลที่ปัจจุบันถูกยืมตัวไปเล่นให้กับทีมแบล็กเบิร์นโรเวอร์นะครับ ถูกนักเตะทีมคู่แข่งกัดเข้าที่คอ แต่เบ็คนะครับกลับถูกใบแดงไล่ออกจากสนามนะครับ โดยเหตุการณ์ครั้งนี้นะครับเกิดขึ้นในเกมที่แบล็กเบิร์นโรเวอร์ลงแข่งกับทีมเปรสตันนะครับ มิลูตินออสมาจิสกองหน้าของเปรสตันนะครับชาวมอนเตเนโกรได้กัดเข้าไปที่คอของโอเวน เบ็คช่วงที่มีการทะเลาะกันในสนามนะครับ แต่เบ็คกลับโดนผู้ตัดสินไล่ออกจากสนามนะครับ ทั้งที่เบ็คพยายามโชว์รอยกัดให้ผู้ตัดสินได้เห็นนะครับ โดยที่ออสมาจิสนะครับได้รับแค่ใบเหลืองเท่านั้นนะครับ ทั้งที่เขานะครับได้กัดเข้าไปที่คอของเบ็คนะครับ อย่างไรก็ตามนะครับ ล่าสุดทางเดอะการ์เดียนสื่อชื่อดังของอังกฤษนะครับ ก็ได้ออกมารายงานข้อมูลเพิ่มเติมว่าออสมาจิสนะครับจ่อโดนแบนยาวนะครับ เนื่องจากไปกัดที่คอของเบ็คนะครับ โดยย้อนกลับไปเมื่อปี สองพันสิบสาม นะครับ หลุยส์ ซัวเรส นักเตะลิเวอร์พูลของพวกเรานะครับ ก็ได้กัดเข้าไปที่บานิสลาฟ อิวานโนวิช นักเตะเชลซี จนถูกแบน สิบ เกมนะครับ ก็เรียกได้ว่าเป็นเหตุการณ์ที่ไม่ควรเกิดขึ้นเลยกับนักเตะลิเวอร์พูลนะครับผม ส่วนนี้นะครับก็เป็นภาพเหตุการณ์นะครับ ตัวอย่างภาพเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นนะครับ นี่นะครับ โอ้โห นี่ครับ นี่เข้ากัดเข้าไปอย่างเต็มๆนะครับ แต่กลับกลายเป็นว่านะครับ โอเวน เบ็ค นะครับ ถูกผู้ตัดสินไล่ออกจากสนามเพียงคนเดียวเท่านั้นในเกมนี้นะครับผม ประเด็นต่อมานะครับ มาฟังความคิดเห็นที่น่าสนใจของนักเตะแมนเชสเตอร์ซิตี้กันนะครับ ล่าสุดเมื่อคืนนะครับ ทีมแมนเชสเตอร์ซิตี้ก็เสมอกับทีมอาร์เซนอลไปด้วยสกอร์ สอง ประตูต่อ สอง โดยในเกมนี้ก็มีเรื่องราวดราม่าเกิดขึ้นมากมายนะครับ เช่นจังหวะที่ทอสซาผู้เล่นอาร์เซนอลถูกไล่ออกจากสนามนะครับ และจังหวะท้ายเกมที่จอห์นสโตนสวมบทฮีโร่เป็นผู้ยิงประตูตีเสมอให้กับทีมแมนเชสเตอร์ซิตี้ในช่วงท้ายเกมในนาทีที่ เก้าสิบบวกเจ็ด นะครับ ช่วยไม่ให้ซิตี้แพ้คาบ้านนะครับ หลังจบเกมนะครับ เบร์นานโด ซิลวา นักเตะซิตี้ก็ได้ออกมาให้สัมภาษณ์ผ่านทาง ที เอ็น ที บราซิลนะครับ โดยออกมาพูดถึงความแตกต่างระหว่างทีมลิเวอร์พูลและทีมอาร์เซนอลในช่วงไม่กี่ปีที่ผ่านมาให้ฟังว่าที่จริงแล้วผมก็ไม่รู้เหมือนกันว่าความแตกต่างของทั้งสองทีมนี้จริงๆแล้วมันคืออะไรในช่วงไม่กี่ปีที่ผ่านมา แต่ถ้าให้พูดตามตรงลิเวอร์พูลเป็นทีมที่ได้แชมป์พรีเมียร์ลีกมาแล้ว แต่อาร์เซนอลยังไม่เคยได้ลิเวอร์พูลได้แชมป์ยูฟ่าแชมเปี้ยนลีกมาแล้ว แต่อาร์เซนอลก็ยังไม่ได้ลิเวอร์พูลกล้าสู้กับพวกเรา พวกเขาต้องการเอาชนะพวกเรา แต่เมื่อมองจากสิ่งที่อาร์เซนอลเล่นกับพวกเราในเกมเมื่อคืนแล้ว อาร์เซนอลไม่ทำเหมือนกับลิเวอร์พูลเลย การเจอกับอาร์เซนอลจึงไม่เหมือนกับการเจอกับลิเวอร์พูล นี่ก็เป็นบทสัมภาษณ์ล่าสุดนะครับของเบร์นานโด ซิลวานะครับที่ออกมาพูดชมลิเวอร์พูลแบบอ้อมๆนะครับว่าในช่วงไม่กี่ปีที่ผ่านมาทีมลิเวอร์พูลนะครับเป็นทีมที่ได้แชมป์ในรายการสำคัญมาแล้วนะครับและเป็นทีมที่ลงเล่นเพื่อชัยชนะเสมอไม่เหมือนกับบางทีมนะครับก็คาดว่านะครับเบร์นานโด ซิลวานะครับพูดออกมาเช่นนี้นะครับก็เป็นเพราะคงไม่พอใจนะครับที่อาร์เซนอลลงไปอุดที่แดนหลังของตัวเองตลอดช่วงเวลาครึ่งหลังนะครับหลังอาร์เซนอลได้ประตูขึ้นนำและทอสซาถูกไล่ออกจากสนามนะครับก็เรียกได้ว่าซิลวาเหลี่ยมนะครับโยงลิเวอร์พูลมาทะเลาะกับอาร์เซนอลนะครับผม ประเด็นต่อมานะครับมาฟังเรื่องที่น่าสนใจนะครับจากบทสัมภาษณ์หลังจบเกมที่ลิเวอร์พูลชนะบอร์นมัธของเคียซ่ากันนะครับ เรื่องที่หนึ่งนะครับเคียซ่าเปิดเผยว่าการได้ยินเสียงแฟนบอลลิเวอร์พูลร้องเพลง You Will Never Walk Alone ที่สนามแอนฟิลด์นั้นน่าทึ่งมากนะครับผมมีความสุขที่ได้ลงเล่นนัดแรกให้กับทีมในเกมที่แข่งกับมิลานแม้จะได้ลงเล่นประมาณเจ็ดนาทีก็ตามก่อนแข่งกับบอร์นมัธผมจึงพยายามเตรียมตัวให้พร้อมและเมื่อโค้ชอนุญาตให้ผมลงเล่นได้ผมจึงรู้สึกโล่งใจและมีความสุขมากเพราะผมอยากลงเล่นที่สนามแอนฟิลด์เรื่องที่สองเคียซ่าเปิดเผยว่าการชนะทีมบอร์นมัธได้ถือเป็นผลการแข่งขันที่สำคัญสำหรับพวกเรา ผมคิดว่าพวกเราโชว์ฟอร์มในวันนี้ได้อย่างยอดเยี่ยมเลย หลังจากแพ้ฟอเรสต์ในบ้านมา วันนี้พวกเราได้แสดงให้เห็นอีกครั้งว่าพวกเราเป็นทีมใหญ่และเป็นทีมที่ยอดเยี่ยมที่สามารถเล่นในมาตรฐานระดับสูงได้ เรื่องที่สาม เคียซ่าชมดีอาร์ตว่าเล่นได้ดีมาก แต่ผมคิดว่าวันนี้ทุกคนในทีมลิเวอร์พูลทุกคนเลย ทุกคนต่างทำผลงานได้ดีมาก หลังสามารถกลับมาจากความพ่ายแพ้ในเกมกับฟอเรสต์ได้ และวันนี้พวกเราก็แสดงให้เห็นว่าพวกเรานั้นสามารถทำผลงานได้อย่างยอดเยี่ยมได้ ประตูทั้งสองประตูที่ดีอาร์ตยิงยอดเยี่ยมมาก แต่วันนี้พวกเราก็เล่นได้ดีมากเช่นกัน ทุกคนเล่นกันได้อย่างยอดเยี่ยม ดังนั้นผมจึงขอแสดงความยินดีกับทุกคนเลยเรื่องที่สี่ เคียซ่ายอมรับว่าจังหวะแรกของผมในเกมนี้ที่ผมได้มีโอกาสยิงไกล ผมนั้นตั้งใจยิงไกลจริง เพราะผมเห็นว่าลูกบอลเด้งเด้งมาทางผม ทำให้ผม ทำไมผมถึงจะไม่ลองยิงไกลดูล่ะ ส่วนอีกจังหวะที่ผมยิงไปชนเสาแม้จะเป็นจังหวะที่ผมล้ำหน้า แต่ผมก็รู้สึกรู้สึกเสียดายเช่นกัน ผมเพิ่งย้ายมาร่วมทีมลิเวอร์พูลเท่านั้น แต่ผมต้องการช่วยเหลือทีมและวิ่งเพื่อทีมเสมอ นี่เป็นสิ่งที่ผมจะทำเมื่ออยู่ที่นี่เรื่องที่ห้านะครับ เคียซ่าเปิดเผยว่าผมพร้อมลงเล่นในเกมที่ลิเวอร์พูลแข่งกับเวสต์แฮม ตอนนี้ผมพยายามฝึกซ้อมให้หนักขึ้น วิ่งให้เร็วขึ้น เพื่อให้มีโอกาสได้ลงเล่น แต่เรื่องนี้ก็ขึ้นอยู่กับโค้ชเช่นกัน หากโค้ชต้องการส่งผมลงสนาม ผมก็พร้อมลงเล่นเสมอ เรื่องที่หก เคียซ่าเปิดเผยว่าสิ่งต่างๆตอนนี้ในทีมลิเวอร์พูลกำลังเป็นไปด้วยดีเลย หลังลิเวอร์พูลสามารถเก็บชัยชนะในพรีเมียร์ลีกได้ถึง สี่ เกมจาก ห้า เกมแรกที่ลงสนาม แต่พรีเมียร์ลีกเป็นลีกที่ยากจริงๆ และและลิเวอร์พูลยังคงต้องลงเล่นในรายการแชมเปี้ยนลีกอีกด้วย เพราะฉะนั้น เพราะฉะนั้นแล้วผมจึงดีใจที่วันนี้พวกเราได้แสดงผลงานที่ดีออกมาให้เห็นในช่วงสัปดาห์นี้ที่ลงเล่นทั้งสองรายการ ทั้งหมดนั้นนะครับก็เป็นบทสัมภาษณ์หลังจบเกมของเคียซ่านะครับผม ประเด็นสุดท้ายประจำคลิปนี้นะครับ ปิดท้ายกันที่บทสัมภาษณ์ล่าสุดของเทรนต์ อาร์โนลด์กันนะครับ หลังล่าสุดเทรนต์ อาร์โนลด์นะครับได้ให้โอกาสเจมส์เพียร์นักข่าวสายหงส์จากเว็บไซต์ The Athletic ได้มีโอกาสสัมภาษณ์เป็นการส่วนตัวนะครับ ซึ่งเทรนต์นะครับก็ได้ออกมาให้สัมภาษณ์เรื่องที่น่าสนใจไว้หลายเรื่องเลยนะครับผม เรื่องที่หนึ่งนะครับ เจมส์เพียร์สได้ถามเทรนต์ว่าสถานการณ์เกี่ยวกับอนาคตของคุณในตอนนี้เป็นเช่นไร เทรนต์ก็ได้ตอบกลับไปว่าเรื่องสัญญาฉบับใหม่ของผมจะไม่ถูกเปิดเผยต่อที่สาธารณะ เพราะที่ผ่านมาทุกครั้งที่ผมเซ็นสัญญาฉบับใหม่กับลิเวอร์พูล ผมก็ไม่เคยออกมาพูดเรื่องสัญญากับที่สาธารณะเลยสักครั้ง ที่ผ่านมาผมเซ็นสัญญาขยายสัญญากับทางลิเวอร์พูลมา สี่ถึงห้า ฉบับแล้ว และผมอยู่ที่นี่มานานกว่า ยี่สิบ ปีแล้ว เรื่องที่สองนะครับ เจมส์เพียร์สได้ถามเทรนต์ว่าในอดีตคุณพูดเสมอว่าอยากเป็นกัปตันทีมลิเวอร์พูลในสักวันหนึ่ง และอาจเป็นนักเตะที่ลงเล่นเพียงสโมสรเดียวตลอดอาชีพ คุณยังปรารถนาทำเรื่องนี้อยู่หรือไม่ เทรนต์ก็ได้ตอบกลับไปว่าที่ผ่านมาผมพูดอยู่เสมอว่าอยากเป็นกัปตัน อยากเป็นกัปตันทีม การเป็นกัปตันทีมนั้นคือเป้าหมายของผมและเป็นสิ่งที่ผมต้องการ ไม่ว่าจะมีอะไรเกิดขึ้นนอกเหนือจากการควบคุมของผมหรือไม่ก็ตาม เรื่องที่สามนะครับ เจมส์เพียร์สได้ถามเทรนต์ตรงๆเลยว่าคุณต้องการอยู่กับลิเวอร์พูลต่อไปหรือไม่ เทรนต์นะครับก็ได้ตอบกลับไปว่าที่ผมพูดได้อย่างน้อยในตอนนี้ก็คือผมต้องการเป็นนักเตะลิเวอร์พูลต่อไปในฤดูกาลนี้ เรื่องที่สี่นะครับ เจมส์เพียร์สนะครับได้ถามว่าปัจจัยอะไรนะครับเป็นสิ่งที่สำคัญที่สุดที่มีผลต่อการตัดสินใจเรื่องอนาคตของคุณในเวลานี้ เทรนต์นะครับก็ได้ตอบกลับไปว่าสิ่งที่สำคัญที่สุดสำหรับผมก็คือถ้วยรางวัล ผมต้องการได้แชมป์ การชนะถ้วยรางวัลต่างๆ และเป็นนักเตะชั้นยอดให้ได้ คือแรงจูงใจของผม หากคุณเป็นนักเตะชั้นนำคุณต้องการชนะเสมอ และพร้อมที่จะทำทุกอย่างเพื่อชัยชนะ สิ่งเหล่านี้เป็นแรงผลักดันของพวกนักเตะชั้นนำ เรื่องที่ห้านะครับ เจมส์เพียร์สได้ถามเทรนต์ว่าตอนนี้มีอะไรในอาชีพของคุณได้เปลี่ยนแปลงไปบ้าง เทรนต์นะครับก็ได้ตอบกลับไปว่าพวกเราเกือบได้แชมป์พรีเมียร์ลีกเมื่อฤดูกาลที่แล้ว และก็คว้าแชมป์ได้หนึ่งถ้วย ผมคิดถึงเรื่องการคว้าสี่แชมป์มาสักระยะหนึ่งแล้ว ฤดูกาลนี้พวกเราเริ่มต้นได้ดีจริงๆ แต่มันก็ยังเร็วเกินไปที่จะสรุปไปเองว่าพวกเรามีโอกาสได้แชมป์ในฤดูกาลนี้ พวกเราต้องเล่นกันให้ดีอย่างสม่ำเสมอ และเอาชนะหลายๆทีมให้ได้ แม้มันจะเป็นเรื่องที่ยาก แต่พวกเราต้องการคว้าแชมป์ให้ได้มากที่สุด เท่าที่พวกเราจะทำได้ ทั้งหมดนั้นนะครับก็เป็นบทสัมภาษณ์ล่าสุดนะครับของเทรนต์ อาร์โนลด์นะครับ ซึ่งเทรนต์ก็ได้ออกมาแสดงท่าทีให้เห็นแล้วว่าเขานะครับก็ยังไม่แน่ใจเหมือนกันนะครับว่าจะอยู่กับทีมลิเวอร์พูลต่อไปในฤดูกาลหน้าหรือไม่นะครับ แต่ที่แน่ๆนะครับในฤดูกาลนี้เขาจะอยู่กับทีมลิเวอร์พูลต่อไปแน่นอนนะครับ ทุกอย่างตอนนี้นะครับจึงขึ้นอยู่กับทางริชาร์ดฮิล ผอ.กีฬาของทีมลิเวอร์พูลและทางลิเวอร์พูลแล้วนะครับว่าจะยื่นสัญญาฉบับใหม่ด้วยข้อเสนอที่ดีแค่ไหนนะครับเพื่อโน้มน้าวใจเทรนต์นะครับให้อยู่กับทีมต่อไปในฤดูกาลหน้านะครับเพราะแม้กระทั่งตอนนี้เองนะครับเทรนต์ก็ยังไม่แน่ใจเลยนะครับว่าจะอยู่กับทีมต่อไปหรือไม่ในฤดูกาลหน้านะครับก็ติดตามรอดูกันต่อไปนะครับว่าเรื่องนี้จะจบสวยหรือไม่นะครับแล้วเพื่อนๆชาวลิเวอร์พูลทุกท่านนะครับคิดยังไงกับบทสัมภาษณ์ล่าสุดครั้งนี้ของเทรนต์ อาร์โนลด์ครับผมทั้งหมดนั้นนะครับก็เป็นข่าวลิเวอร์พูลที่ผมนำมาฝากในคลิปวันนี้นะครับผมสุดท้ายนี้นะครับผมก็ขอขอบคุณนะครับเพื่อนชาวลิเวอร์พูลอีกครั้งนะครับที่เข้ามาชมคลิปนี้นะครับและอย่าลืมนะครับกดไลค์กดแชร์กดติดตามเพื่อเพิ่มพลังการมองเห็นให้กับ channel เล็กๆช่องนี้ด้วยนะครับก็ฝากไว้ด้วยนะครับผมแล้วพบกันใหม่คลิปหน้าครับสวัสดีครับ บ๊ายบายครับผม